สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ วันนี้วันอาทิตย์เราก็มาคุยกันสบายๆค่ะ หวานมีข่าวคราวนะคะ ในวงการบันเทิงจีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบทวิจารณ์ที่เขากล่าวชื่นชมนะคะ เรื่องดาราจักรรักรำนำใจนะคะ ก็อันนี้เป็นบทความนะคะที่เขา มีลงไว้บนเว็บไซต์บันเทิงของจีนไม่ว่าจะเป็น 163.com Sohu นะคะซือหลิง แล้วก็ชีน่าก็มีค่ะ เป็นวันของวันที่ 22 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าผู้เขียนคนเดียวกันหรือเปล่า แล้วเขียนไปลงไว้หลายๆเว็บไซต์นะคะ <laughs> แต่น่าสนใจดีค่ะ หวานก็เลยนำมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันกำลังร้อนแรงค่ะ เป็นละครฮิตอีกเรื่องหนึ่งในประเทศจีนเลยนะคะ ซึ่งนักแสดงนำก็สวยหล่อนะคะ นักแสดงสมทบก็สวยหล่อแล้วก็มากฝีมือกันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเจ้าลู่ซือน้องอูเหลยหรือน้องอูเล่ยของแอดวานนะคะ ก็เรื่องนี้เขาก็บอกว่าที่มันโด่งดังในประเทศจีนนะตอนนี้นะคะ มีกระแสที่เป็นบวกๆเนี่ย ก็คือมันไม่สามารถจะแยกได้ออกจาก 3 เหตุผลใหญ่ๆนี้เลยค่ะ1ก็คือมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนให้เหนือกว่าบทในนิยายต้นฉบับอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับการชื่นชมจากประชาชนชาวจีนในประเทศจีนว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่สามารถจะดัดแปลงบทละครมาจากนิยายต้นฉบับได้ดีกว่านิยายต้นฉบับนะคะ ซึ่งไอ้คำชมแบบนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะทำให้นักเขียนนะคะ ท่านผู้ที่เป็นผู้แต่งนิยายต้นฉบับจะรู้สึกอย่างไรนะคะอ่ะค่ะเรามาว่ากันนะคะ ตามที่เขาเขียนแล้วกัน 1นะคะ คือการปรับเปลี่ยนบทให้เหนือกว่าในต้นฉบับอีกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้พวกเราก็รู้กันดีว่ามีการดัดแปลงจากนวนิยายนะคะ ซึ่งผู้เขียนก็เป็นผู้เขียนเดียวกับเรื่องของตำนานมิ่งหลันนั่นแหละค่ะ แล้วในเรื่องนี้ก็จะมีพระเอกก็คือตัวของหลิงปู้อีนะคะ แล้วก็นางเอกก็คือเฉิงเซาชางนั่นเองที่ทั้งคู่ก็สามารถปกป้องตัวเองได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ แต่ทั้งคู่ก็มีแผลในหัวใจมาตั้งแต่ในวัยเด็กเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะไทม์ไลน์ดั้งเดิมในนิยายต้นฉบับคือกว่า2คนนี้จะได้พบกันก็คือกินเวลานานมากเลยนะคะ <laughs> แต่ว่าในละครนะคะ ในเวอร์ชันละครคือทำให้2คนนี้คือหลิงปู้อีกับนางเอกมาพบกันได้เร็วขึ้น และตัวเอกชายก็คือชอบตัวเอกหญิงได้เร็วนะคะ เป็นการ เร่งนะคะ เป็นการเร่งแล้วก็การปรับเปลี่ยนบทที่มีความถูกใจนะคะ ถูกใจประชาชนชาวจีนเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็การแสดงนะคะของพระเอกก็คือหลิงปู้อีที่รับบทโดยอู่เล่ยนะคะ ก็คือดวงตาก็คือบอกได้เลยว่ามีความรักต่อ เฉิงเซ้าชางได้อย่างลึกซึ้งนะคะซึ่งมันเป็นการถ่ายทอดภาพออกมาจากมโนภาพตอนที่เราอ่านนิยายต้นฉบับซึ่งได้รับคำชมว่าดีดีค่ะซึ่งสำหรับในนวนิยายแล้วนะคะฉากแบบนี้มันมีแต่ว่าสำหรับตัวละครนะคะคือมันเป็นแค่ในมโนภาพเท่านั้นคือมันนึกหน้าไม่ออกนะตอนที่พวกเราอ่านใช่ไหมคะดังนั้นมันก็เลยเป็นการยากที่จะโน้มน้าวจิตใจผู้คนที่อ่านนะตอนนั้นให้เชื่อให้ได้ว่าตัวละครหลิงปู้อีเนี่ยตกหลุมรักเฉิงเซ้าชางค่ะแต่ถ้าเป็นในละครนะคะที่เราเห็นผ่านจอก็คืออู่เล่ยแสดงสายตาออกมาแบบนั้นพวกเราเชื่อถูกไหมคะแต่ถ้าเราอ่านเป็นตัวอักษรหวานก็คิดเหมือนกับประชาชนชาวจีนที่เขาอ้างมาเนาะว่า ถ้าเป็นแบบภาษาเขียนเราจะนึกไม่ออกว่าตกลงแล้วอะไรนะมันทำให้หลิงปู้อีต้องไปตกหลุมรักอย่างลึกซึ้งขนาดนี้กับนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะ <laughs> ผู้กำกับนะคะหรือว่า director ก็ทำได้ดีทีเดียวแล้วก็ยังเพิ่มนะคะเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างนางเอกกับพระเอกเนี่ยเข้าไปให้มากขึ้นจากดั้งเดิมในต้นฉบับที่เป็นนิยายด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะก็มีการเพิ่มเติมบทเข้าไปนะคะอย่างไอ้บทที่มีการแย่งชิงตบตีกันเรื่องของโต๊ะนะคะโต๊ะของพี่สามพี่ชายนางเอกเนี่ยอันนั้นก็เพิ่มเติมเข้าไปนะคะเพื่อที่จะดึงให้กับ นางเอกเนี่ยได้ไปในงานไอ้โคมไฟซึ่งมันก็จะมีบทที่มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างพระเอกให้เป็นฮีโร่ในงานโคมไฟด้วยซึ่งในส่วนนี้ก็มีการเพิ่มเสริมแต่งขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ว่าทุกท่านก็จะรู้สึกเพลิดเพลินมากๆเลยนะคะซึ่งมันเป็นจุดดีๆที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งนะคะกับความเป็นฮีโร่แล้วก็เท่จังเลยนะคะของหลิงปู้อีนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆมากมายในแนวการเล่าเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นในต้นฉบับนะคะไม่มีความเชื่อมโยงระหว่างคดีไอ้ปลอมแปลงอาวุธกับไอ้คดีลูกชายของตระกูลเซียวคือท่านชายเซียวอะไรนี้เลยนะคะจำได้ไหมคะคุณชายเซียวคือลูกชายของอ๋องยงใช่ไหมคะคือมันก็ไม่มีในนิยายต้นฉบับไม่มีนะคะแต่ว่าในละครก็มาดัดแปลงเป็นคดีต่างๆเอาเข้ามาให้มันเป็นปมนะคะมีความหนาแน่นมากขึ้นแล้วก็ให้เกี่ยวข้องกับไอ้คุณชายเสี่ยวนี้นะคะเน้นภาพลักษณ์ของหลิงปู้อีที่มีแบบลักษณะเหมือนกับโอ้โหพระเจ้าเลยค่ะคือเป็นผู้ที่เด็ดขาดแล้วก็มีอำนาจมากๆทำให้สื่อให้คนดูได้เห็นได้นะคะซึ่งไอ้จุดเนี้ยมันทำให้เรื่องราวมันกระชับขึ้นนั่นเองเป็นการแสดงออกมาผ่านหน้าจอให้พวกเราเห็นว่าหลิงปู้อีมีอำนาจมากขนาดไหนนะคะแต่ถ้าเป็นในนิยายนี้พวกเราก็อ่านไปเถอะค่ะ <laughs> ยาวอยู่นะนิยายกว่าที่เราจะมาสรุปความนะคะได้ว่าโอหลิงปู้อีนี่มีอำนาจนะคะคับแคว้นเลยนี่ต้องอ่านถึง chapter ที่เกิน300นะคะเราถึงจะรู้ณจุดนั้นค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคือความสัมพันธ์ระหว่างเฉิงเส้าชางกับแม่ของนางในเรื่องราวดั้งเดิมนะคะซึ่งมันก็เข้ากันไม่ได้อย่างที่บรรยายไว้ในตอนนี้คือผ่านหน้าจอมานั่นแหละค่ะดังนั้นนะคะผู้กำกับก็ยังพยายามหรือว่า director ก็ยังพยายามที่จะเน้นนะคะถึงความขัดแย้งอันน่าทึ่งนี้ค่ะระหว่างความเป็นแม่กับความเป็นลูกนะคะแล้วก็เหตุผลก็คือสามารถดึงดูดตลาดที่กำลังแบบว่าคือผู้ชมอ่ะเขาพยายามที่จะ คนสร้างนะคะพยายามที่จะดึงผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอายุน้อยก็คืออายุไม่เกิน30แล้วก็ผู้ชมที่มีอายุมากกว่า30ขึ้นไปโดยเฉพาะ40ปีซึ่งเป็นวัยของท่านแม่นะคะให้มาดูละครเรื่องนี้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านพ่อท่านแม่เรียกว่าพ่อแม่หลายๆท่านนะคะในยุคปัจจุบันนี้ก็มักจะชอบละครที่กล่าวถึง ความไม่ตรงไม่ลงรอยกันระหว่างในครอบครัวระหว่างพ่อกับลูกพ่อแม่กับลูกๆนะคะเพราะฉะนั้นก็คือจะมีการดึงตลาดคนดูมาได้ในหลายๆวัยหลายๆอายุเลยนะคะซึ่งมันก็จะมีการพูดคุยกันบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอันนี้คือเขาไปเจอมาว่าก็มีคนในหลายๆกลุ่มอายุก็ได้นำเอาเรื่องราวที่เป็นประเด็นในละครเรื่องดาราจักรรักลำนำใจเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องชมเชยค่ะของการคิดนะคะการมองการไกลของ director แล้วก็หรือผู้กำกับนั่นเองนะคะและในขณะเดียวกันนะคะผู้กำกับนะคะคุณเฟยท่านนี้ก็ไม่เคยละเลยที่จะวางรายละเอียดนะคะว่าแม่เนี่ย แม้ว่าแม่จะเข้มงวดกับเฉิงเซ้าชางแต่เมื่อใดก็ตามที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเนี่ยก็คือมักจะอยู่ห่างจากลูกพี่ลูกน้องที่รังเกียจก็พิสูจน์ให้เห็นว่าหัวใจของแม่ที่มีต่อเฉิงเซ้าชางเนี่ยก็คือมีความสนิทสนมมากขึ้นลูกพี่ลูกน้องเบื่อหน่ายนะคะชอบอ่านหนังสือแต่แม่ก็ปล่อยให้หนังสืออันเป็นที่รักอ่านเฉิงเซ้าชางนะคะก็คือ <laughs> ลูกก็หลับไปก่อนได้นะคะซึ่งอันนี้ก็มันก็แสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกสาวนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องซ่อนเร้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามแม่ก็ชอบตำหนิเนาะตำหนิต่อหน้าอย่างเนื้อเรื่องดั้งเดิมนะคะถูกเพิ่มเติมเข้ามาโดยที่ยังคง ฉากหลักๆนะคะที่สำคัญของเนื้อหาต้นฉบับเอาไว้ค่ะและในขณะที่ปกป้องลักษณะของตัวละครหลักนะคะความขัดแย้งที่น่าทึ่งแล้วก็การอภิปรายหัวข้อก็ถูกเพิ่มเติมเข้ามาในละครมากๆเลยค่ะซึ่งสำหรับการดัดแปลงนะคะบทละครแบบนี้สำหรับผู้ใหญ่ในระดับแบบนี้นะคะคือเรื่องราวแบบนี้เข้ามาในละครเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดคนให้มาร่วมชมมากขึ้นนั่นเองค่ะต่อมาประการที่2นะคะก็คือโอ้โหกล้องค่ะ กล้องในการถ่ายทำสามารถสื่อภาษาออกมาให้กับคนดูได้อย่างน่าทึ่งเลยนะคะ อันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับ director นะคะ คุณเฟยค่ะ เฟยเจิ้นเซียงนะคะ ซึ่งเป็นผู้กำกับเป็นผู้ direct เรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ มีสไตล์การกำกับที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนบุคคลที่ชัดเจนมากๆเลย คือเขามีความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็มีความผลักดันอารมณ์ของคนดูให้มีความขึ้นขึ้นลงลงนะคะ มีความสุขแล้วก็ความโศกเศร้าโดยการใช้ภาพผ่านกล้องที่สื่อผ่านพวกเรามาที่พวกเราได้เห็นกันนั่นแหละค่ะ ซึ่งภาษากล้องของคุณเฟยนะคะ ก็เขาได้รับการชื่นชมว่าโอ้โหมันช่างยิ่งใหญ่แล้วก็ละเอียดอ่อนค่ะ จะบอกทั้งนะคะ บอกเล่าเรื่องราวในปัจจุบัน และในขณะเดียวกันก็มีการวางการซุ่มโจมตีสำหรับโครงเรื่องต่อๆไป คือมันจะมีการเชื่อมต่อกันเอาไว้ด้วยนะคะทีนี้ในบรรดาตอนที่ออกอากาศนี้ฉากที่ได้รับความชื่นชมที่ออกมาเป็นภาษาผ่านทะลุเข้าไปถึงความรู้สึกของคนดูมากที่สุดก็คือการสังหารหมู่นะคะที่อำเภอหัวนั่นแหละค่ะ คือฉากนี้มันจะโอ้โหพวกเราจะรู้สึกถึงความสู้เนาะในขณะเดียวกันก็ความน่าสงสารของเฉลยศึกที่เป็นประชาชนไม่รู้อิเหน่ที่อยู่ด้านนอกนะคะ หลังจากนั้นพอการฆ่าล้มตายกันหมดแล้วก็มีฝนตกลงมาอีกดั่งกับสายน้ำที่เป็นทะเลเลือดเลยนะคะณจุดนั้นมันก็เข้าไปในอารมณ์ของคนดูนะคะ ให้มีความรู้สึกว่าไม่ต้องพูดอะแค่มีภาพนี้ออกมาแล้วก็มีเพลงขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ พวกเราก็เข้าใจถึงบรรยากาศได้อย่างดีค่ะ ซึ่งในการสังหารหมู่นะคะ ที่ไอ้ตำบลเมืองหัวเนี่ยค่ำคืนนั้นมันก็ยาวนานค่ะ มีความกระหายเลือดอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนผมงอกผมดำนะคะ รวมทั้งคือฉากที่ประทับใจคือฉากที่ท่านเฉิงนะคะที่เป็น นายอำเภอของอำเภอหัวพร้อมกับครอบครัวของเขาได้ออกไปต่อต้านกลุ่มกบฏนะคะ คือไม่ว่าหัวงอกหัวดำเนี่ยเขาต้องการต่อสู้เพื่อประชาชนค่ะ แล้วก็เสียชีวิตโดยไม่เสียใจนะคะ แม้ว่าหน้าอกของท่านเฉิงจะถูกแบบว่ามีดยาวๆแทงเสียบเข้าไปเป็นทวนใช่ไหมคะหวานก็จำไม่ค่อยได้ละเป็นทวนเนาะก็ถูกแทงด้านหลังเป็นมีดเนาะ ด้านหลังเป็นมีดยาวๆนะคะ แต่ทวนเป็นของท่านที่ใช้ ย้ำไว้นะคะ ค้ำยันกับพื้นดินเอาไว้ไม่ให้ตัวเองล้มลงไป จากนั้นก็มีเสียงเพลงอันไพเราะนะคะ แล้วก็ภาพที่เป็นพาโนรามาขึ้นมาขนาดใหญ่เลยค่ะ เผยให้เห็นถึงความรู้สึกของครอบครัวแล้วก็ประเทศนะคะโอ้ฉากนี้ซึ้งมากๆเลยค่ะ แล้วก็อีกฉากหนึ่งนะคะ ที่พวกเราได้ดูไปแล้วคือฉากความจงรักภักดีของทหารนะคะ ในขณะที่คำสำคัญก็คือทหารจะต้องมีการเข่นฆ่า ซึ่งมันก็แฝงไว้ด้วยความเจ็บปวดนะคะ หลิงปู้อีเองเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ฉากนี้ก็จะเป็นแพนไปที่โอ้ตายเรียบค่ะ เมื่อญาติของเขาถูกสังหารทั้งหมดเลยนะคะ คือคนตายอยู่รอบๆตัวเขาเลยค่ะ ซึ่งฉากนี้นะคะคือ เด็กคนนั้นที่ซึ่งเป็นหลิงปู้อีก็ไม่ต้องพูดอะไรใช่ไหมคะพวกเรารู้สึกได้นะคะซึ่งโอ้โหเป็นการบรรยายออกมาผ่านภาพได้อย่างน่าทึ่งมากๆเลยนะคะต่อมาประเด็นสำคัญประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นที่3ที่หวานจะพูดถึงนะคะในบทความที่เอามาเล่านี้ก็คือละครนี้นะคะกลุ่มที่เตะตาก็คือละครเนี่ยอยากจะดูดีแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคว้าเอาความขัดแย้งอันน่าทึ่งนะคะระหว่างตัวเอกชายแล้วก็หญิงแล้วก็ตัวละครอื่นๆเนี่ยออกมาดึงออกมาในภาพ3มิติให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเขาก็มีการให้คะแนนกันว่า100คะแนนเนี่ยให้เท่าไหร่สำหรับเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะเขาบอกว่าฝีมือการแสดงของทั้งดารานำแล้วก็ดาราสมทบทั้งหลายเขาให้ไว้ที่90เลยนะคะซึ่งถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างสูงทีเดียวเลยค่ะ นางเอกนะคะเจ้าลู่ซือแล้วก็หลิงปู้อีหรืออู่เล่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอารมณ์นะคะของ2ตัวละครนี้คือแสดงออกมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การเผชิญหน้ากันครั้งแรกเผชิญหน้ากับมือว่า <laughs> หลิงปู้อีเห็นมือนะเห็นแต่มือนางเอกค่ะแล้วก็ในกรณีที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนกันเมื่อพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องของพระคุณการช่วยชีวิตการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปไปมาไปมานี่แหละค่ะมันก็ทำให้ผ่านเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายได้ไปได้ด้วยดีแล้วก็ปมเรื่องระเบิดปุ้มเลยนะคะมาแบบว่าพระเอกเราหลงรักนางเอกสุดๆก็ ทำให้คนดูเห็นจากในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่แหละค่ะที่อำเภอหัวนั่นแหละนะคะที่พระเอกจะต้องไปช่วยนางเอกที่อยู่อำเภอชิงอีกอำเภอหนึ่งซึ่ง ทุกคนจะรู้สึกโล่งใจกับความคิดที่คลุมเครือว่าตกลงแล้วหลิงปู้อีเนี่ยเห็นว่านางเอกเรามีความสำคัญขนาดไหนนะคะซึ่งณฉากนี้พวกเราจะเห็นแล้วว่าสำคัญกว่าชีวิตของเขาเพราะตอนนั้นเขาโดนลูกศรแทงยิงทะลุมานะคะทะลุที่ ไหล่เนาะไหล่ด้านขวามือนะคะฉากนี้จะเป็นฉากที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วหลิงปู้อีเท่จังเลยนะคะดารานักแสดงรุ่นใหญ่นะคะมีการแบบโอ้แสดงได้ฝีมือที่ยอดเยี่ยมมากมีความร่วมมือที่สมบูรณ์แบบนะคะของตัวละครที่แสดงเป็นท่านพ่อท่านแม่ของนางเอกนะคะพวกเราจะเห็นว่าท่านพ่อนี่สุดๆเลยค่ะ <laughs> ภรรยาคืออันดับหนึ่งนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ยังมีความเคารพแล้วก็นอบน้อมกับท่านแม่แต่ว่าไม่ได้ยอมท่านแม่ไปทุกอย่างนะคะถือว่าเป็นท่านพ่อที่มีทั้งความตลกนะคะเหตุผลก็มีค่ะแต่ก็มีความลำเอียงด้วยเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามท่านพ่อดูจะมีเหตุผลแล้วก็มีจิตใจที่คิดตรงไปตรงมามากกว่าท่านแม่แต่ท่านแม่นี่ชอบคิดอย่างหนึ่งแล้วก็แสดงออกมาอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเสี่ยวหยวนอีค่ะแล้วก็สำหรับนักแสดงผู้อาวุโสอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้ฮองเฮานะคะเย่เฟยนะคะรวมถึงเฉิงเหล่าฮูหยินว่านเหล่าฮูหยินคือทุกคนแสดงออกมาได้น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ตัวละครอย่างโหลเย่าพวกเราก็จะเห็นว่าเขาแสดงออกมาเป็นตัวละครที่ดูไร้เดียงสาแล้วก็ มีความที่อยากจะเป็นอิสระออกไปจากครอบครัวคือตรงนี้ก็คือแสดงได้ลื่นมาก ส่วนหยวนเซินนั้นนะคะ หน้าตาหล่อๆของเขาบางครั้งเนี่ยบางฉากก็ไม่สามารถจะช่วยเขาเอาไว้ได้เพราะปากนี่สุดๆเลยค่ะ เขามีความเป็นลิ้นเป็นพิษที่แบบว่า <laughs> ไอ้สิ่งที่พูดออกมาเนี่ยมันจะทำให้ผู้หญิงรักเขาไหมทั้งที่ตัวเองนะคะ ก็เล็งอยู่ผู้หญิงคนนี้ข้าชอบ แต่ว่าพูดจาแบบนั้นใครจะไปรักแสดงได้ดีจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องนักแสดงที่แสดงเป็นหยวนเซินค่ะ <laughs> เราจะเห็นว่าตัวละครสนับสนุนนะคะตัวอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นองค์หญิง5นะคะ ท่านหญิงอี้ซาง แล้วก็มี ท่านอะไรนะแม่นางหวังหลิงนะคะ แม่นางหวังหลิงเหมยหรือว่าหวังจีเนี่ยก็เป็นผู้ที่แสดงได้อย่างดีโหลลี่นะคะก็แสดงได้คือแสดงได้น่าหมั่นไส้ทั้งนั้นถือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีทีเดียวค่ะ รวมทั้งเหอเจาจินด้วยนะคะ จากที่เคยหยิ่งยโสแล้วก็บทก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ น้องนักแสดงก็มีการพัฒนาบทมาแล้วก็สามารถประคองบทที่ตัวเองรับได้ดีทีเดียวค่ะอันนี้ยังเป็นคำชมที่อยู่ใน part ที่ 1 อยู่เลยนะคะ เป็นซีซั่นที่ 1 เดี๋ยวเราจะได้ไปดูดราม่าหนักๆกันในซีซั่นที่ 2 นะคะ ฉากที่เห็นแวบหนึ่งแล้วนะคะ ต้องชื่นชมอู่เล่ยมากๆเลยก็คือฉากที่เขาฆ่าไปแล้วก็หัวเราะไปนั่นเลยค่ะ โอ้โหตายแล้ว น้องเอ้ย ภาพออกมาจากนิยายต้นฉบับได้ชัดเจนจริงๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ อนาคตไกลมากๆนะคะสำหรับอู่เล่ยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ก็เป็นอันว่าสำหรับแฟนๆในประเทศไทยเนี่ยอย่างไรก็ตามรักแล้วก็ติดตามชมเรื่องนี้แน่นอนนะคะ ส่วนที่หวานนำมาเล่านี้ก็เป็นความคิดณตอนนี้ของประชาชนชาวจีนที่ก็มีการยอมรับกันแล้วว่าเรื่องนี้มันฮอตฮิตจริงๆค่ะ แล้วก็ครองใจนะคะของคนในหลายๆอายุ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของทั้งครอบครัว แล้วก็ของทั้งความรักที่เป็นหนุ่มสาว แล้วก็รวมทั้งนะคะ เรื่องราวของความแค้นพล็อตเรื่องต่างๆที่มาตามแนวตลาด แล้วก็ยังคงไว้ซึ่งเหตุการณ์หลักๆในนิยายมีแต่ว่าจับมาใส่อะไม่ตรงกับไทม์ไลน์นะคะ มีการดัดแปลงแล้วเรียบร้อย แต่ว่าดูแล้วก็ลื่นไหลได้ดีทีเดียวค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับการที่ได้รู้ว่า เรื่องราวของละครที่เราชอบเนี่ยคนอื่นเขาก็ชอบเช่นเดียวกัน คนส่วนมากชอบค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ